สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พามาส่องอ่างน้ำมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ อ่างน้ำมนต์ฤๅษีเณร อยู่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นศาลาบุญช่วยค่ะพี่น้องค่ะ หม่องตั้งอ่างน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะ มาแล้วก็มามีหม่องไหว้หม่องสักการะหม่องขอพรหลายค่ะพี่น้องค่ะ ท้าวเวสสุวรรณก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ ปางก้าวหน้าค่ะพี่น้องค่ะ เอามาส่องอ่างน้ำมนต์เลยค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 4 ปี 65 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขในอ่างก็มีอยู่หกโตคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ตัวเลขยังเกาะกลุ่มกันอยู่เนาะค่ะ หกโต มีเลข 3 เลข 6 ตีเป็นเลข 9 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเลข 1 หรือเลข 7 เลข 4 แล้วก็เลข 1 หรือเลข 7 อีกอันหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลข 1 กับเลข 7 นี่สิมีสองอันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีสองตัว แล้วก็เลข 2 ค่ะพี่น้องค่ะ 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็จับคู่ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ 397 379 474 472 472 นี่ก็สวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 497 นี่ก็สวย 6446 9449 นี่ก็น่ามองค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆมื้อ ใกล้ๆหวยออก เพื่อตัวเลขมันลอย จับกลุ่มกันนี่สิเอามาฝากอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเอามาให้เบิ่งก่อน เป็นแนวทางก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เผื่อผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดก็เบิ่งเอาตามมักตามชอบค่ะ เผื่อบางทีจับให้อาจสิบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วนี่เข้าสามตัวเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เกาะกลุ่มกันอยู่ 867 ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆ มีคนโชคดีนำบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขเข้าสามตัวงวดที่แล้วนี่เข้าเลขตัวเลขในอ่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้นำเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆ ท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า